สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอินเดีย การแข่งขัน เอ็ม เอ็ม เอ วันเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นอะตอมเวท รอบชิงชนะเลิศระหว่างนักสู้สาวชาวไทย แสตมป์ แฟร์เท็กซ์ และริตูโฟกาต นักปล้ำสาวชาวอินเดีย จบลงที่ยกสอง เมื่อแสตมป์ใช้ท่าอาร์มบาร์ใส่ริตู จนทนไม่ไหวต้องขอยอมแพ้ ส่งผลให้แสตมป์คว้าเข็มขัดแชมป์วันเวิลด์กรังด์ปรีซ์มาครองได้สำเร็จ จากเพจ One Championship ก็มีชาวอินเดียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เกมกีฬามีแพ้มีชนะเรื่องนี้ฉันเข้าใจ แต่ที่ฉันรับไม่ได้คือริตูแพ้น็อกด้วยท่าอาร์มบาร์ ซึ่งเป็นท่าต่อสู้แบบมวยปล้ำและก็เป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของอินเดียด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับริตูประเมินคู่ต่อสู้ผิดพลาด เธอคิดว่าแสตมป์เก่งแค่การต่อสู้แบบมวยไทยเท่านั้น แต่สุดท้ายเกมก็จบลงด้วยการปล้ำและล็อกแขน คอมเมนต์ต่อไปครับ ชัยชนะของริตูที่ผ่านมา ล้วนเป็นการชนะด้วยการปล้ำ ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เธอเก่งที่สุด เมื่อเทียบกับนักต่อสู้รุ่นเดียวกัน แต่เกมในวันนี้เธอกลับแพ้น็อกด้วยการปล้ำเสียเอง หมองูตายเพราะงู เศร้า คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าริตูถูกน็อกด้วยการเตะก้านคอ ฉันจะไม่รู้สึกเสียใจเลย แต่เธอถูกน็อกด้วยการปล้ำ เธอคงรู้ดีว่าการปล้ำคือกีฬาและการต่อสู้ของคนอินเดีย มาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อไปครับ เห็นได้ชัดว่าริตูจะเข้าไปกอดปล้ำแสตมป์ได้ยากมาก เพราะเจอทั้งเข่าและเตะ การต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ จะเก่งแต่การปล้ำอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แบบอื่นด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเป็นคนอินเดียคนหนึ่งที่ภูมิใจในตัวเธอริตู การที่เธอได้เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ มันก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับนักกีฬาคนหนึ่ง ถึงแม้มันจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้ก็ตาม สู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าแสตมป์แข็งแกร่งทั้งเกมยืนสู้และนอนสู้ แต่ที่ฉันประหลาดใจคือเธอสามารถน็อกริตูได้ด้วยเกมนอนสู้ ซึ่งเป็นเกมที่ริตูถนัดมากที่สุด คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยากเห็นคู่นี้รีแมตช์อีกครั้งหนึ่ง และฉันอยากเห็นริตูน็อกแสตมป์ด้วยศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ฉันแนะนำให้ลิตูไปฝึกศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย เพราะเกมยืนสู้คงไม่มีศิลปะแบบไหน ที่จะดีที่สุดเท่ามวยไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของลิตูคงจะสร้างความเจ็บปวด และเป็นฝันร้ายสำหรับเธอไปอีกนาน เพราะเธอต้องพ่ายแพ้ให้แก่ศิลปะการต่อสู้ที่เธอเก่งที่สุด คือการปล้ำ เรื่องนี้ฉันเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมโค้ชถึงไม่สอนวิธีการแก้เข่าและเตะ เพราะทุกครั้งที่ลิตูจะเข้าไปรวบขา จะต้องโดนสวนกลับทุกครั้ง ซึ่งมันสร้างความเจ็บปวดและเป็นกังวลให้เธอมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรู้สึกสงสารลิตูที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับเกมนอนสู้ ซึ่งเป็นรูปแบบที่เธอถนัดและเก่งกว่าสแตมหลายเท่า นี่แหละคือการต่อสู้ที่ต้องรู้เขาและรู้เรา ลิตูพลาดเพราะรู้เฉพาะตัวเองเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับลิตู ศิลปะการต่อสู้ทุกแขนง ไม่ได้ดีหรือด้อยไปกว่ากัน การป้องกันและโจมตีต้องมีประสิทธิภาพเท่ากัน ถึงจะเป็นผู้ชนะได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมการต่อสู้ในวันนี้ มันไม่ได้วัดเฉพาะประสิทธิภาพของนักต่อสู้เท่านั้น แต่มันรวมถึงศักยภาพของโค้ชด้วย ว่าใครจะสามารถแก้เกมได้มากกว่ากัน จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ เห็นได้ชัดว่าโค้ชของสแตมสามารถแก้เกมได้ดีกว่า คือเปลี่ยนจากเกมที่เสียเปรียบกลายเป็นเกมที่ได้เปรียบ เกมถึงได้จบลงแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ลีตูคงได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในเกมนี้ และหวังว่าเธอคงจะนำมันกลับไปปรับปรุง เสียใจกับลีตู ยินดีกับสแตม คอมเมนต์ต่อไปครับ สแตมถ้าไฟต์ต่อไปเธอสามารถเอาชนะแองเจล่าได้ ฉันจะยอมรับว่าเธอเป็นนักต่อสู้ที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้ จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ รูปแบบการต่อสู้ของแองเจล่าครบเครื่องมากกว่าลีตู มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่สแตมจะเอาชนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้บนสังเวียนผ้าใบ คอมเมนต์ต่อไปครับ ลีตูเธออายุยังน้อย ยังมีอนาคตอีกไกล ขอเพียงไม่ย่อท้อและพยายามฝึกฝนให้หนักมากขึ้นกว่าเดิม วันแห่งความสำเร็จของเธอยังรออยู่ข้างหน้า เป็นกำลังใจให้ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ มีหลายอย่างที่ลิตูต้องแก้ไขและปรับปรุง เช่นการป้องกันตัว การโจมตีด้วยความรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เสียเปรียบและคับขัน สู้ต่อไปลิตู และยินดีกับสแตมด้วย นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินเดีย ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใด อยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่าน ใต้คลิปนี้เลยครับ